สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel พาพี่พาน้องเฮามาชมควายงาม อีกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆครับ นะแล้วก็ อ่าเป็นควายที่เป็นพัฒนามาแล้วเพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องเฮา พี่น้องท่านใดที่อยากได้พันธุกรรมเดี๋ยวหาพ่อพันธุ์ เดี๋ยวมื้อนี้ช่องเฮาสิเป็นอีก หนึ่งฟาร์มเพื่อเป็นทางเลือกให้พี่ให้น้องเฮาครับ ก็เดี๋ยวเราพูดคุยกับทางเจ้าของควายเพิ่นครับ
จำได้ไหม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผม ไอสทกอบครับผมเจ้าของภูผาฟาร์มครับ
สทกอบเนาะ
ครับผม
เป็นเจ้าของภูผาฟาร์ม
ครับผม
ผู้ฟ้าภูผาฟาร์มเฮานี่ตั้งอยู่ไสครับ
ตั้งอยู่อ่าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหมู่หนึ่งตำบลคลองชัยพัฒนาอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
อืม เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปด แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผม
โอเคครับ นี่คือ อ่าชื่อฟาร์มเพิ่นคือภูผาฟาร์มเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านเฮานั่นชื่อว่าบ้าน
บ้านท่าแห่ครับ
บ้านท่าแห่ฆ้องชัยกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอคลองชัยครับผม
เดี๋ยวเรามาชมควายงามเลยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่ครับเนี่ย
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์อายุเพิ่นเท่าใดครับ
อายุสองปีสองเดือนครับ
โอ้ เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเลยเนาะ
<laughs> ครับผม
สองปีกับสองเดือน ความสูงตอนนี้ครับ
ร้อยหกสิบสองครับ
ร้อยหกสิบสอง
ครับผม
ครับพี่น้อง เพิ่นเป็น หนาลูกของผู้ใดครับ
ลูกเบิ่มพันล้านกับแม่พิสมัยครับผม
พ่อคือเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
แล้วก็แม่คือ
พิสมัยครับ
แม่พิสมัย อืม เบิ่งครับใต้ขาง ขาหลายครับ
ครับ
ขาหลาย ขาสูง ขายาวครับต้นโตดี สอทอครับว่าความเด่นเพิ่นหม้องใดครับสำหรับควายตัวนี้
สูงใหญ่ครับผม ใหญ่เกินอายุครับผม
สูงใหญ่ ป้าควาย สองปีเนาะ
สองปีสองเดือนครับ
กับสองเดือน อืม เบิ่งหน้าครับ สองปีสองเดือนครับ ความสูงตอนนี้ ความสูงครับ
ร้อยหกสิบสองครับ
ร้อยหกสิบสองละ
ครับผม
อืม นี่ครับ ลูกชายของเบิ่มพันล้าน แม่พิสมัยนี่ สูงปานใดครับ
ร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบสอง
ครับผม เป็นแม่พันธุ์ที่ทรงลูกอีกตัวหนึ่งครับผม
อืม
ที่ผลงานดังๆหลายตัวครับผม
มีผลงานตัวใดเนี่ยครับ
ก็จะเป็นเงินโพชัยครับผม
เงินโพชัยของพ่อดอนเนาะ
ครับผม
อุดรฟาร์ม
แล้วก็ เอ่อใหญ่กาฬสินธุ์ของหมอแจ็คครับผมตัวนั้นเป็นตัวเมีย
โอ้เป็นตัวเมีย
ครับผมตัวนี้ตัวเมียที่สูงร้อยหกสิบนะครับ <laughs> ครับผม
ร้อยหกสิบครับ อ๋อ นี่ครับ ก็คือแม่พิสมัยเนี่ยเป็นควาย ที่ส่งลูกเนาะ
ครับผม
ให้ผลงานที่แบบว่ามีทายาทแบบ เด็ดๆหลายโตเลยครับพี่น้อง บัดนี้ตอนเฮาตอนนี้เฮา เริ่มรับผสมแล้วไปครับ
ก็มีรับผสมจริงแถวบ้านนี่แหละครับผม
อืม
เริ่ม
แถวบ้านเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับพัฒนาให้ ไทบ้านเฮานำนี่แหละครับผม
อ๋อ เฮาคิดจั่งใดครับอัตรา
ก็ ค่าผสมก็ สองพันครับ
สองพันบาท
ผสมจริงสองพันครับผม
อ๋อ
กับประกันให้นำครับ
ประกันจักเทื่อครับ
แถวบ้านเฮาก็บ่ได้ว่าจักเทื่อหรอกครับ
<laughs> ก็คือเอาแบบว่า
เอามาจนมันติดพุ่นล่ะครับ
เอาจนติดเลยเนาะ
ครับผม
อืม โอ้นี่ครับพี่น้องเป็น อ่าพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรเรา คนเลี้ยงควายคนรักควาย เดี๋ยวเราเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายกันครับ ท้ายเบิ่มเลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับความใหญ่ครับ ความใหญ่ความงาม แข้งขาดีเลย แต่ว่าผลงานบ่ทันได้ออกมาแม่นบ่ครับตอน
ยังครับผมยังบ่ทันมีผลงานครับ
อืม
เพิ่งเพิ่งจะทับ
เพิ่งจะผสมไป
แม่นครับผม
อยู่ในคอกเราได้ผสมไว้บ่ครับ
บ่มีครับในคอกเรามีแต่ไอ้
เพราะว่า
ในหมู่บ้านมีครับ ในหมู่บ้านเรามีอยู่ครับ
อ๋อ อืม แล้วน้ำเชื้อทันได้มีบ่ครับ
ยังบ่ทันมีน้ำเชื้ออั่นไอ้ ยังบ่ทันรีดอยู่ครับ
อืม เพราะว่าอายุเพิ่นบ่ทันได้
ยังบ่ทันได้ครับก็
บ่ทันได้หลายเนาะ
รอรออีกประมาณปีหน้านั่นแหละครับผม
รออายุอยู่
มันจะมีน้ำเชื้อขาย
รอจัก จักสามปีบ่ครับ
สามปีครับผม
อืม
ผมก็รอให้มันเต็มสามปี
อ๋อครับใหญ่ใหญ่ นะครับเบิ่งอ่อง เออบักพร้าวครับ แล้วแบบว่า เดี๋ยวนี้เรามีโครงการบ่ครับ
รับฝาก
รับฝากมีบ่
ก็มีอยู่ครับพี่แต่ บ่ได้รับเทื่อละหลายตัวนะครับเทื่อละสองตัวเพราะว่าพื้นที่ผมยังบ่ทันดีพอนะครับ
อืม อ๋อ
ครับผม
หมายถึงว่าคอกเราก็สิบ่ได้พร้อมปานใด
แม่นครับผม
แต่ว่าก็โตสองโตนี่ก็พอได้อยู่เนาะ
ก็มีอยู่ครับมีตอนนี้ก็มีมาฝากอยู่ครับ
อ๋อแล้วคิดจั่งใดครับอัตรา
ผมคิดค่าเลี้ยงนำเพิ่นเดือนละ สามพัน ครับผม
ค่าเลี้ยงนี่คือเดือนละสามพัน
ค่าผสมก็ต่างหากอีกครับ
ค่าผสมอีก สองพัน
ค่าผสมถ้าตัวนี้ก็สองพันครับ
อ๋อก็คือถ้าสมมุติว่าพี่น้องเราเนาะที่เพิ่นอยู่ทางไกลจั่งซี้นะครับ
ครับผม
ที่เพิ่นบ่สะดวกแบบว่าแบบไปกลับก็สามารถติดต่อกับสทเราได้เนาะ
ครับลองลองลองโทรมาถามก่อนก็ได้ครับผมเพื่อขันคอกว่างก็มาได้เลยครับ
ครับ อืม
ครับ
เราคิดค่าเลี้ยงนี่คือเดือนละสามพันบาท
เดือนละสามพันครับผม มื้อละร้อยครับ
โอ้ มื้อละร้อยเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็สิมีค่าผสมต่างหาก
ครับผม
นี่ครับโอ้เป็นดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเงินโพชัยก็เป็นอ้ายเพิ่นแม่นบ่ครับ
เป็นอ้ายครับ
เงินโพชัยนี่คืออ้ายนี่ครับยืนแบบหล่อๆเลยครับมาอยู่นำเราได้ดนแล้วบ่ครับ
ตัวนี้มาอยู่กับผมได้เก้าเดือนครับ
ได้เก้าเดือน
ครับผม
โอ้มาแรกๆเป็นจั่งใดครับเพิ่นพัฒนาการเพิ่นดีบ่
ดีครับผม
ใหญ่ขึ้นแบบเรื่อยๆเลยแม่นบ่
แม่นครับผม แรกๆมีแต่โครงกระดูกนะครับ
มาตอนแรกบ่ครับ
<laughs> ครับผมใจใจ
มา โอ้มาจ่อยๆแต่โครง
ครับผม
อืม
แล้วก็มั่นใจว่าแม่นี่เพิ่นส่งลูกส่งลูกดีนะครับ
อืมเพราะว่าเราเห็นเพิ่นให้ลูกแล้วเนาะ
เห็นเห็นหลายตัวแล้วครับ
เห็นหลายตัวแล้ว
ครับผม
เรามั่นใจกับแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ส่วนเราพ่อก็มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับผม
เบิ่มพันล้านนะเราก็ฝากพี่น้องไว้เนาะฝากพี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับหาอยากจะได้พ่อพันธุ์ที่เพิ่นมีสายเลือดพันธุกรรมก็มาดีทั้งฝ่ายพ่อเลยครับก็คือพ่อเพิ่นพ่อเบิ่มพันล้านแล้วก็แม่ก็แม่พิสมัยซึ่งก็เป็นควายใหญ่แล้วก็ส่งลูกดีส่งลูกงามอีกตัวหนึ่ง
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นดาวรุ่งที่สำคัญคือค่าผสมแค่ สองพันบาทเนาะ
สองพันบาทครับ
อันนี้คือน่ากะน่าลองนะครับพี่น้องฝากไว้เนาะพี่น้องเฮาเฮายังมีอ่าอีกหลายตัวเนาะ
ครับผม มีมีมีครับผม
ครับเดี๋ยวเฮาชมตัวต่อไปครับ
ครับผม
ครับผมครับเดี๋ยวเฮาชมตัวต่อไปเนาะตอนนี้เพิ่นชื่อว่าไหนครับ
ปังปอนครับ
น้องปังปอน
ครับผม
ปังปอนนี่เป็นลูกของผู้ใดครับ
ลูกปังแปดริ้วครับผม
ลูกของปังแปดริ้วเนาะ
ครับผม
โอ้จักเดือนแล้วครับ
สาวน้อยสิบแปดเดือนครับผม
สิบแปดเดือน
ครับ
กระดูกแข้งขาเนื้อหนังเริ่มมาแล้วครับ
กำลังเริ่มสร้างครับผม
ให้ความสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบละ
ครับผม
โอ้ลูกปังแปดริ้วสิบแปดเดือนกับความสูงที่ร้อยสี่สิบเนาะ
จุดเด่นเขาเพิ่นหนาเขานะครับ
หน้าเขาแม่นบ่ครับ
ครับผม แล้วก็กระดูกขา
นะครับกระดูกแข้งขา กระดูกใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ดี
ครับผม
โอ้โห นี่แบบ เบิ่งก็คืออ่านอนาคตได้เลยเนาะ
ครับผม
คงจะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกที่ใหญ่อีกแม่หนึ่งเลยครับพี่น้อง ลูกสาวของปังแปดริ้ว
ยินดีดีลูก
สิบแปดเดือนเนาะ
ครับ
สิบแปดเดือน ร้อยสี่สิบแล้วครับ ความสูงเพิ่นหามีพี่น้องมักนำท่านไหนวางได้บ่ครับท่านสท
ยัง ยังบ่ทันแบ่งครับพี่
โอ้ยังฮักอยู่เนาะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ให้โชว์ได้ครับพี่น้องถ้าอยากเล่นก็จังมาเล่นนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
จังมาเล่นมาชมอ่าหาอยากมาชมนำเพิ่นครับ น้องปังปอนครับตอนนี้ทายาทของปังแปดริ้วเนาะ
ครับผม
ความเด่นเลยก็คือหน้าเขาครับ
หน้าเขากับ
หน้าเขาแข้งขาเนาะ
แข้งขาครับผม
แข้งขาใหญ่ครับจะให้เดี๋ยวขอชมถ่ายแล้วนะครับ
ถ่ายปังครับ <laughs> ถ่ายบ่ค่อยงามปานใด
อืม
กินดีๆลูกโอเค
ควายก็สิรออายุจักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าอายุเพิ่นก็บ่หลายครับเพิ่งจะประมาณปีปีกว่าๆครับ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเนาะ
ครับผม
ประมาณปีครึ่งเพราะว่าสิบแปดเดือนครับโอ้ก็คงจะเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับแม่พันธุ์ที่
ตอนนี้น้ำน้ำหนักห้าร้อยกิโลนะครับ
ห้าร้อยกว่าโลละตอนนี้
ครับผม
อืมมาอยู่นำเราโดนแล้วบ่ครับ
ได้ประมาณสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า
ตอนมาน่ะสี่ร้อย
โอ้กินเก่งบ่ครับ
ก็ก็กินเก่งอยู่ครับ
กินเก่ง
ครับผม
อืมแล้วก็พัฒนาการการเติบโตเนี่ยก็ไวบ่ครับ
ไวครับผม
สองเดือนนี่นะ
ครับผม
อืมเบิ่งครับเนื้อหนังต้นโตแข้งอ่าแข้งขาเพิ่นครับใหญ่เลยครับเนี่ยโดดเด่นเลยอ่าให้พี่ให้น้องเราได้ชมควายงามๆสทบ่ได้บ่ได้ว่าแบ่งเนาะ
ยังยังครับผม
<laughs> เพิ่นยังฮักอยู่ครับพี่น้องหาพี่น้องอยากมาเล่นก็จั่งเข้ามาแวะมาชมเนาะมาเยี่ยมมายาม ใจดีครับเว้าดีครับ อารมณ์ดี เจ้าของควายเพิ่นนะโอเค ครับโอเคครับ เดี๋ยวเราชมตัวต่อไปเนาะ อันนี้เป็นแม่ลูกแม่นบ่ครับ
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูก
แม่บ้านๆครับผม
อันนี้แม่บ้านๆบ่ครับ อ่าแม่บ้านๆเฮาเฮามักจั่งใดของควายแม่นี้ครับ
<laughs> อยากให้เห็นลูกนะครับ
โอ้
อยากเห็นผลงานนะครับผม
อืม
ผลงานกับเบิ่มพันล้าน
สูงเท่าใดครับนี่
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับผม
ก็คือเป็นแม่แบบไซส์กลางๆบ้านๆแหล้วเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าบาดนี้ท่านสทมักแบบว่าให้ลูกแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
อืม อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
เก้าเดือนครับนี่
เก้าเดือนบ่ครับ
<laughs> ครับผม
ป๊าดครับ
ตอนนี้สูงร้อยยี่สิบสองครับ
สูงร้อยยี่สิบสองแล้ว
ครับผม
อืม นี่ครับ ลูกของเบิ่มพันล้าน เพิ่นเห็น เราเห็นผลงานเนาะ เราเห็นการส่งลูก
ครับผม
การจ่ายลูก ก็เลยมัก อืม นี่คือผลงาน ลักษณะที่เรานำควายเข้ามาเนี่ย เราก็สิเบิ่งการส่งลูกเนี่ยบ่ครับ
ครับผมเพื่อเพื่อที่เราจะมาพัฒนาต่อจั่งซี้นะ
องค์ประกอบ อืม
ครับผม
ก็คือ อันนี้ก็คือเราก็บ่ได้รู้จักว่าเพิ่นเป็นลูกตัวใดเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นมีผลงานแล้ว เราก็เลยเบิ่งที่ว่าผลงานการส่งลูกของเพิ่น
ครับผม
การจ่ายลูก นี่ครับ แต่ว่าจ่ายลูกออกมา ลูกกับเบิ่มพันล้านนี่ก็คือ เนื้อหนังครับ เนื้อหนังต้นโต แข้งขา ท้ายนะครับ ผลงานของเบิ่ม ที่เพิ่นส่งมาหาลูกเพิ่นกับแม่นี่ครับ อืม บ่มีแบ่งจักโตเลยแม่นบ่ครับ
ยังยังบ่ทันมีครับพี่
ยังบ่ทันได้มีอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวขอพัฒนาคือกันก่อนครับ
อ๋อ ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาเนาะ
ครับผม
อืม เราเลี้ยงควายมาโดนแล้วไปครับ
ปีหนึ่งครับ
หนึ่งปี
แม่นแต่ก่อนผมเลี้ยงงัวครับผมพอมาเจอไอ้
ลำ
lumpy skin นะครับเนาะครับผม
ลำปี อ๋อ แต่ก่อนเราเลี้ยงวัวมาก่อน
แม่นครับ
อืม บัดนี้ก็มาหันใส่ควายได้ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
แตกต่างบ่ครับระหว่างงัวกับควาย
แตกต่างครับผม แตกต่าง ควายจะกินง่ายกว่าแต่ก็ต้องแบบว่า
อ๋อ
เวลาเอาออกไปล่ามนะครับ
ครับ
ก็ต้องเข้าเร็วกว่างัวกว่างัวครับประมาณสามโมงเช้าก็เริ่มจะร้อนแล้ว
อืม อ๋อ ก็ต้องเอาเพิ่นเข้ามาอยู่ในร่มในคอก
แม่นครับผม ครับผม
อืม
แต่ส่วนหลายเพิ่นจะจะนอนหลายกว่านะครับ <laughs> ครับผม
อ๋อ เพิ่นจะมักนอนบ่ครับ
กินอิ่มแล้วก็นอนครับผม
อืม
แต่ผมก็ว่ามันเลี้ยงง่ายกว่านะครับ
แล้วก็ ง่ายกว่าอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องโรคภัยก็สิบ่บ่ค่อยมีแม่นบ่ครับ
บ่ แม่นครับผม เราก็ป้องกันตลอดดีครับผม ถ่ายพยาธิบำรุงก็ทุก ๆ เดือน ครับผมพยาธิก็ให้ครบเซต
อ๋อ ครับ
แล้วก็วัคซีนก็ให้ครบทุกโรคจั่งซี้ครับ
อืม
สำหรับควายก็ปากเท้าเปื่อย ข้อบวมหลักๆครับผม
อันนี้คือหลักๆเนาะ มีปากเท้าเปื่อยกับข้อบวม
แม่นครับผม ครับผม โอเค
อ่า เราสิเฮ็ดอยู่ปีละจักเทื่อครับ
ปีละสองเทื่อครับ
ปีละสองเนาะ
ครับผม หก หกเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งครับผม
อ๋อ สำหรับวัคซีนบ่ครับ
ครับผม แต่เราจะถ่ายพยาธิ ถ้าถ่ายพยาธิทุกๆสามเดือนครับ แต่
พยาธินี่ทุกสามเดือน
แม่นครับ บำรุงเดือนละเทื่อครับ
บำรุงนี่เดือนละเทื่อ
ครับผม
อ๋อ แล้วเขาก็สิแข็งแรงก็สิสมบูรณ์เนาะ
ครับ
อืม นี่ครับสูตร ก็เราก็มีประสบการณ์จากการเลี้ยงงัวมาก่อนเนาะ
มีครับผม
บัดนี้พอมาเลี้ยงควายก็เลยอาจจะง่ายขึ้น
ครับผม ก็สอบถามคนที่เพิ่นมีความรู้มาก่อนนำประมาณนี้ล่ะครับ
ก็สามารถ อืม ครับ
เราก็เรียนรู้จากเพิ่นเอา จำเอาประมาณนี้ครับผม
ครับผม ปีหนึ่งที่ผ่านมาก็
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจักหน่อยอยู่ครับพี่
อ๋อ ก็คือเราก็มีโอกาสได้นำควายเข้ามาหลายตัวบ่ครับ
มีนำเข้ามาแล้วก็ขายไปนำครับผมในปีหนึ่งก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วครับที่ขายไป
อืม โอ้ ในรอบปีที่ผ่านมา
ครับผม
โอ้ แต่ว่าเราก็ เราก็ลักษณะว่าเราก็เลือกควายที่มีลักษณะเด่นบ่ครับ
ครับผม
พันธุกรรมแหน่หรือส่งลูกแบบนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืม นี่ครับ เพิ่นก็มีประสบการณ์จากการเลี้ยงงัวมาก่อน แต่ว่าควายนี่หนึ่งปี แต่ว่าก็หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวมาแล้วเนาะ
ครับผม
อืม นะครับ พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาหาอยากแวะมาเล่นนำก็มาได้เลยเนาะ
ได้ครับผม ได้ครับผม
มาเล่นมาเยี่ยมมายามมาชม
เอ้ย
ต้อนรับดีครับ
พอแล้ว
อัธยาศัยดีมากๆเลยในการต้อนรับ
เริ่มจะร้อนแล้ว
เอาของเขาอยู่นี่ก็คือ อ่า ภูผาฟาร์มบ่ครับ
ภูผาฟาร์มครับ
ภูผาฟาร์ม นะครับ พ่อพันธุ์เราชื่อว่าใดครับ
หนึ่งของชัยครับ
ชื่อหนึ่งของชัยเนาะ
ครับผม
ก็สิเป็นพ่อพันธุ์หลักของเราอยู่นี่
พ่อพันธุ์หลักของของอยู่นี่ครับ
อืม ตั้งอยู่ที่บ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านท่าแห่ครับ ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์โทรอีกรอบครับ
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปด แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับผม
ครับผม นะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเลยครับเด้อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม